อ้าวสารวัตรตูตูมีอะไรก็รีบพูดนะอีกครึ่งชั่วโมงผมต้องรีบไปรับผู้โดยสารที่สนามบิน
ไม่เร่งด่วนฉันไม่มาหรอกฉันจะบอกนายว่าเมื่อวานมีหนุ่มสามคนเสียสติส่งไปโรงพยาบาลพอฟื้นขึ้นมาพวกเขาบอกว่าไปเที่ยวที่สระน้ำมานึกไม่ถึงว่าจะเจอผี
ผีอะไรกันเล่า อัพยาจนหลอนมากกว่ามั้ง
ตอนแรกฉันก็ว่าอย่างนั้นสามคนนี้เล่นยามาหรือเปล่าต่อมาเอาไปตรวจเช็คร่างกายยืนยันว่าหนุ่มสามคนนั้นไม่เกี่ยวข้องกับยาเลย
นี่เป็นนักเรียนในฮ่องกงเนี่ยมันกดดันมากเลยนะเรียนกันจนเป็นบ้าถึงกระโดดตึกเลยไหม
ถ้าเป็นคนเดียวมันก็ไม่แปลกแต่ถ้าสามคนเป็นบ้าพร้อมกันเลยถ้าแบบนั้นน่ะ นายไม่บ้าฉันขอบ้าก่อน นายเชื่อหรือเปล่าล่ะ
ยิ่งฟังยิ่งแปลกแฮะ
นายก็ว่าแปลกใช่ไหม นี่ ใช่ของพนันหรือเปล่า
ผมรู้แล้ว ใช่แน่ๆเลยไอ้หนุ่มสามคนนี่มันแกล้งบ้าแน่ๆมันไม่อยากไปสอบไงนี่ตอนเด็กๆมุกนี้ผมก็เคยใช้สารวัตรตูตูหลอกกันยกแก๊งเนี่ยโหเล่นใหญ่เลยนะฮะ
เฮ้ย
นี่อย่ามาพูดมากเลยเดี๋ยวเวลาไปสนามบินแล้วลงเถอะ
รู้จักกันตั้งนานนายไม่เชื่อฉันเหรอ ดูนี่ก่อนเลย นี่เมื่อวานเนี่ยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้โพสต์ลงเน็ตนายดูเอาเอง ถ้าแกล้งบ้าแล้วก็จะอธิบายคลิปยังไง
โอ้มีนากามีนาเหรอ
มีนากามีนาอะไรคำสาปเหรอ
เอ๊ะแล้วสามคนนี่ไปที่สระน้ำไหนมาล่ะ
สระน้ำศิลาเทพ
หรือว่าเสี่ยวเหากลับมาแล้ว
นี่ไปดูกัน เร็วสินี่เราซีกันแล้วจะกดมิเตอร์เหรอ
โอ้ยก็นี่ตั้งแต่ชาติปางก่อนละมั้ง
ที่นี่คือสระน้ำศิลาเทพค่ะ เมื่อวานมีข่าวลือว่านักเรียนหนุ่มสามคนมีอาการคล้ายผีเข้าจนบ้าคลั่ง เป็นเหตุการณ์วิญญาณหลอกหลอนหรือเปล่า คืนนี้รายการมิติวิญญาณมาถึงจุดเกิดเหตุ ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมดูกันค่ะ
เซลเฮาที่ว่าเป็นใครเหรอเกี่ยวอะไรกับสามหนุ่มคนนั้น
เกี่ยวหรือเปล่านะผมไม่รู้หรอกนะ รู้แค่ว่าเสี่ยวเหาน่ะ ตายที่สระน้ำศิลาเทพ
สินแสเยจีคะเราตรวจสอบแล้ว ยี่สิบ กว่าปีก่อนเคยมีเด็กๆมาเล่นน้ำแถวนี้ แต่เกิดโศกนาฏกรรม มีเด็กหนึ่งคนจมน้ำตาย จากนั้นมามีเรื่องเล่าขานว่าผีน้ำดึงขาเพื่อหาตัวตายตัวแทน น่ากลัวมากเลยค่ะ
ครับ ห้าธาตุน้ำเป็นธาตุที่น่ากลัววิญญาณที่ตายในน้ำดุร้ายที่สุด เมื่อกี้ผมลองเสกคาถาดูแล้วผมมั่นใจเลยว่าเมื่อวานมันมาก่อเรื่องไว้อีกสักครู่ผมจะเรียกวิญญาณของมันมาถามให้รู้เรื่อง
รู้เรื่องเซียวเหาดีขนาดนี้พวกนายน่าจะมีความลึกซึ้ง
เขาเป็นเพื่อนสนิทของผม ตอนเขาตายผมก็อยู่ด้วยแต่ผมช่วยเขาไม่ได้ จากนั้นแม่เขาก็รับเลี้ยงผมเห็นผมเป็นเขา
อ๋อตอนนี้มันอาฆาตมาก ไม่รู้ว่าเห็นนายเป็นเพื่อนหรือเปล่า
โอ
ท่าทางเก่งมากเลย
้ ใช่
เมื่อไหวเฮาเมื่อไหวเฮามา
อุ๊ย อุ๊ย
ตายแล้ว
โอ้โหเละเทะหมดเลย มีคนตัดหน้าเรามาหาเสี่ยวเหาก่อน
ว้าวรู้สึกว่าเพื่อนของนายจะร้ายกาจมากเอาปืนออกมาปลอดภัยกว่า
ถ้าเป็นฝีมือเสี่ยวเหาจริงๆอะนะปืนเขาก็ไม่กลัวหรอกเอาออกมาก็เหมือนสากกระเบือ
หลักการเดียวกับเมียฉันต้องมีบ้าน มีรู้สึกปลอดภัย เอ๊ะยังถ่ายอยู่เลยไหนกลองกลับไปดูสิ ว้าวเล่นใหญ่ชะมัด ตาคนเนี่ยมันเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเคยเห็นที่ไหนอ๋อเขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่อสินแสเยี่ยจีเป็นศิษย์ผู้น้องของสินแสลื่อจีรายการมิติวิญญาณตอนเนี้ยเขาเป็นพิธีกร
อ๋อ
โอ้ยเอามา อย่ายุ่งกับฉัน
นี่ รายการสมัยเนี่ยทำเอฟเฟกต์ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอฟเฟกต์จริงหรือปลอมต้องเข้าไปดูมันถึงจะรู้
อืมเอางี้เราแยกเป็นสองทางนายเข้าไปในป่าไปดูสถานการณ์ฉันจะรอข่าวอยู่ตรงเนี้ย
กลัวเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ตำรวจอย่างเราน่ะไม่เคยฝักใฝ่จะเป็นฮีโร่ต้องเห็นแก่ส่วนรวมสินี่ถ้าเข้าไปด้วยกันเกิดเรื่องขึ้นมาจะทำยังไงถ้าเราตายทั้งคู่กลางป่ากลางเขาแบบเนี้ยตายเจ็ดวันก็ไม่มีคนเห็น
ใจดีเหลือเกินนะรอเก็บศพให้ผมถ้าผมตายไปเป็นผีผมจะกลับมาหาคุณ
ก็นายพูดเอง ของพันนั้นไม่กลัวปืนของฉัน จะให้เข้าไปตายทั้งคู่ทำไมถ้านายเข้าไปแล้วสิบห้านาทีไม่เห็นนายออกมาฉันจะให้หน่วยพยัคฆ์มาช่วยทันที นาย ไป
สินแสเยี่ยจี
นายใช่เพื่อนฉันหรือเปล่า
นายเป็นใคร มาสิงเขาทำไม
นายใช่เพื่อนฉันไหม
นายคือเสี่ยวเหาเหรอ
ใช่เพื่อนฉันหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยนายไม่ใช่เพื่อนฉันนายไม่ใช่เพื่อนฉัน
ใช่เสี่ยวเหาหรือเปล่า
ศูนย์แจ้งความใช่ไหมผมคือสารวัตรเฉินยงเหลียน ผู้ชายวัยกลางคนหนึ่งรายเป็นลมหมดสติ เส้นทางที่จะไปสระน้ำศิลาเทพขอรถพยาบาลด้วยขอบคุณ
น้องชาย นายชื่ออะไร ทำไมถึงทำร้ายมนุษย์
ผมชื่อเท็ดดี้ ผมมาหาเพื่อนผม ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
พวกเขาเป็นใคร
เจียจินร็อกกี้กับอลาง เมื่อกี้ยังเล่นด้วยกันอยู่เลย พวกเขาให้ผมลงน้ำ แต่ผมกลัวน้ำ แต่ถ้าผมไม่ลงน้ำพวกเขาจะไม่รับผมเป็นเพื่อน แล้วพวกเขาก็บังคับให้ผมลงน้ำผมหายใจไม่ได้ โรคหอบผมกำเริบทรมานมาก
แล้วยังไงต่อ
จากนั้น จากนั้น ผมลืมไปแล้ว พวกเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนด้วย หาทางออกไม่เจอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงกระดิ่ง แล้วก็ตามเสียงกระดิ่งมาที่นี่
นายคุยกับใคร เขาอยู่ตรงนี้เหรอ เขาเขาว่ายังไงบ้าง เขาทำร้ายหนุ่มสามคนนั่นใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกเขาเป็นเหยื่อต่างหากเล่า
ฮะ
เพื่อนเขาบังคับให้เขาลงน้ำจนเขาจมน้ำตาย ตัวเองตายยังไม่รู้ตัวเลยบ่นอยู่ตลอดว่าตามหาเพื่อนอยู่
เขา เขาชื่อเท็ดดี้ใช่ไหม
คุณรู้ได้ยังไง
เมื่อกี้แยกกันทำงานนึกว่าฉันอู้เหรอฉันหาเบาะแสอยู่ฉันเจอกระเป๋าสตางค์ตกอยู่ในกองหญ้า เขียนว่าเท็ดดี้ ตาข่ายสวรรค์ไม่หลุดลอดง่ายๆคืนนี้ตำรวจไม่ต้องนอนกันแล้วเรียกมาทำงานก่อน โรงพยาบาลอ้ายติง
เท็ดดี้ ลูกตายไม่ได้นะ เท็ดดี้ลุกขึ้นมาก่อนลูก
คุณนายใจเย็นๆค่ะ ไปทำเอกสารกันก่อนเถอะ
ผมตายแล้วจริงๆ
เท็ดดี้แม่จะพาลูกกลับบ้านนะ
ใจเย็นๆคุณนายคะ
ลูก
คุณแม่
คุณนาย
เท็ดดี้ เท็ดดี้ เท็ดดี้
ขอโทษครับคุณแม่ขอโทษขอโทษครับคุณแม่ ผมแย่มากๆผมขอโทษ ขอโทษผมไม่เอาไหนเลย ผมขอโทษ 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 คุณเป็นคนหรือเปล่า
นายคิดว่าฉันเป็นคนเหรอ
คุณช่วยผมได้ไหมผมขอร้องผมไม่อยากตาย
ตอนโดนรังแก โดนจนตายยังไม่ขัดขืน นายไม่ยอมช่วยตัวเอง ตายแล้วเพิ่งมาขอร้อง สายเกินไป
ขัดขืนขัดขืนเท่ากับแหกคอก ผมอยากมีเพื่อนนี่นา พวกเขาแค่เล่นกับผม
รู้ไหมทำไมถึงชอบเล่นกับนาย เพราะว่าไม่ว่าพวกเขาจะเยาะเย้ยนายทำร้ายนายลบหลู่นายยังไงนายก็ไม่กล้าหือ ต่อให้ตายก็ไม่หนี พวกเขาไม่เคยเห็นนายเป็นเพื่อน แค่เห็นนายเป็นหมา แต่ต่อให้เป็นหมายังรู้จักคุ้มครองตัวเองรู้จักกัดคน ตอนนี้นายน่ะอยากกัดพวกเขาบ้างไหม
คุณจะบอกว่า ให้ผมแก้แค้นเหรอ
พวกเขายังหนุ่มต่อให้ต้องติดคุกออกมาแล้วก็ยังได้เป็นคนอีกนาน พวกเขาสร้างธุรกิจของตัวเองมีแฟนแต่งงานมีลูกทำในสิ่งที่อยากทำ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ว่านาย ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เพราะคนตายไปแล้วไม่มีโอกาสครั้งที่สอง
แล้วผมจะแก้แค้นยังไงได้
อืม
เป็นไงกลัวเหรอ
เป็นไงกลัว
เป็นไงกลัวเหรอ
กลัว
สู้สู้
นี่นะ
สู้
โอ้เรื่องแค่นี้เองเฮ้ยไม่ตายเว้ย
สู้